สวัสดีค่ะชาวลัคนามีนนะคะ เรามาถึงลัคนามีนกันแล้ว ทีนี้ไม่เสียเวลากันเนาะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะชาวลัคนามีนนะคะ บางครั้งความอ่อนโยนไม่ได้แปลว่าอ่อนแอเนาะแต่มันคือพลังที่เงียบที่เปลี่ยนทุกอย่างได้นะคะครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ ชาวลัคนามีนเนี่ยจะเป็นการฟื้นพลังนะคะ จากความเหนื่อยล้าที่สะสมมาหลายเดือน แม้ดวงดาวหลักเนี่ยยังไม่ได้เปล่งแสงแรงชัดเจนนะคะ แต่กลับมีความสมดุลบางอย่างนะคะ ที่มันเกิดขึ้นภายในใจคุณนะคะคือนี่คือช่วงที่หลายๆคนจะเริ่มนะคะ ยอมรับอดีตปล่อยวางสิ่งที่พยายามควบคุมและหันมาดูแลตัวเองด้วยใจที่อ่อนโยนเนาะลัคนามีนเนี่ยเป็นลัคนาที่มีพลังศักดิ์สิทธิ์ซ่อนอยู่ในความอ่อนโยนเสมอ แม้ช่วงนี้โลกภายนอกจะยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงชัดเจนนะคะ แต่โลกภายในของคุณเนี่ยกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้งเนาะ มีแนวโน้มว่าหลายคนจะเริ่มกลับมาทบทวนทางเดินชีวิตอีกครั้งนะคะ เช่น ฉันจะอยู่กับใครดี ฉันจะทำอะไรต่อไปดี ฉันจะยอมให้อดีตหยุดฉันไว้อีกหรือเปล่า อะไรประมาณนี้เนาะ คือจังหวะทองแห่งการฟื้นฟูความมั่นใจ คือพลังศรัทธาให้กับตัวเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองไม่อยากให้ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจนะ แต่ควรหลีกเลี่ยงแรงปะทะนะคะ ให้ดูเหมือนว่าเป็นการเดินอย่างช้าๆ แต่พลังแห่งการเปลี่ยน ใจ การเปลี่ยนแปลง การให้อภัย การจัดเรียงระบบใหม่ชีวิตเนี่ยมันจะเริ่มดีขึ้นเนาะ ทีนี้เรามาดูกันการงานนะคะสำหรับงานประจำนะคะ ใครที่ทำงานประจำเนี่ยช่วงนี้เป็น งานที่นิ่งลงบ้างนะคะ แต่คุณจะใช้เวลาในการปรับความสัมพันธ์กับทีมนะคะ งานที่จะต้องใช้ทักษะการฟังการเจรจาการดูแลลูกค้าเนี่ยจะมีพลังงานที่ดีๆเข้ามา ดังนั้นนะคะจึงอยากให้ อันนี้เป็นคำระวังละกัน อย่าพยายามทำทุกอย่างเพื่อตัวเอง เพราะกลัวคนอื่นไม่เข้าใจ มีแนวโน้มที่จะรับอารมณ์จากคนรอบข้างค่อนข้างมากเกินไปนะช่วงนี้ให้เพื่อนๆระวังเนาะแล้วก็สิ่งที่มันจะเอามาปรับใช้นะให้เพื่อนๆลองพูดในสิ่งที่รู้สึกบ้างด้วยน้ำเสียงที่สุภาพแต่ชัดเจนนะคะเขียนงานด้วยภาษาที่อบอุ่นทำให้คนอื่นรู้สึกเชื่อใจมากยิ่งขึ้นอันนี้มันก็อาจจะช่วย เสริมความสัมพันธ์ให้กับทีมของเพื่อนๆได้ดียิ่งขึ้นเนาะสำหรับใครที่ ทำงานธุรกิจส่วนตัวหรืองานอิสระนะคะช่วงนี้เหมาะกับการสื่อสารที่มันอิงกับความรู้สึกการทำคอนเทนต์ด้านจิตใจนะคะอันนี้จะช่วยคุณมากๆเลยแล้วก็ลูกค้าเก่าของคุณเนี่ยจะกลับมาหาคุณหรือมีคนแนะนำแบบไม่คาดคิดก็เป็นได้นะคะ สิ่งที่จะช่วยเสริมนะคะให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถออกแบบแคมเปญให้ฟังแล้วสบายใจหรืออ่านแล้วเยียวยาแล้วก็ดึงดูดลูกค้าได้มากขึ้นนะคะลองเอาไปปรับใช้กันดูนะ แล้วก็การเงินช่วงนี้นะคะช่วงนี้เพื่อนๆเนี่ยมีโอกาสได้เงินจากลูกค้าเก่าหรือคนที่เคยติดค้างคุณนะคะการเงินของคุณเนี่ยจะดีขึ้นถ้าใจเริ่มรู้จักการให้โดยที่ไม่ได้คาดหวังตอบแทน ให้คุณน่ะระวังการใช้เงินซื้อของเพื่อหนีความเหงาเช่นช้อปปิ้งเพราะอยากรู้สึกดีระวังอารมณ์อยากโอนเงินให้คนอื่นโดยที่ไม่ได้วางขอบเขตเอาไว้เช่นการช่วยเหลือเพื่อนเกินกำลัง อันนี้ให้ดูกำลังของตัวเองเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นทิปในการเสริมนะคะให้เพื่อนๆเนี่ยแบ่งเงินทำบุญ 5% ของรายได้ในช่วงนี้นะให้เพื่อเปิดกระแสการไหลเวียนของเงินเข้ามานะแล้วก็เขียนเป้าหมายทางการเงินแบบที่อยากให้ใจสบายนะคะเช่นมีเงินพอใช้โดยไม่ต้องกังวลนะ เพื่อนๆจะได้มีความรู้สึกว่าโอเคฉันยังมีเงินสำรองฉันยังมีเงินตรงนี้อะไรอย่างนี้อยู่นะคะส่วนความรักนะคะคนโสดเนี่ย มีคนเข้ามาแบบอบอุ่นแต่ไม่ชัดเจนเช่นทักมาคุยทุกวันแต่ไม่ได้พูดถึงสถานะอันนี้ให้ระวังเนาะแล้วก็คนที่เข้ามาแบบ คนที่เข้ามาอาจเป็นคนช่างฟังนิสัยละมุนมีความเป็นศิลปินหรือดูเข้าใจโลกนะคะก็ดังนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆระวังอย่าตีความการกระทำของเขาเนี่ยเร็วเกินไปเพราะว่าเขาก็อาจจะยังไม่ได้รู้ ใจตัวเองเลยด้วยซ้ำนะคะสำหรับคนมีคู่เนาะเหมาะกับการคุยเรื่องในใจแบบลึกๆเช่นความกลัวความเหนื่อยความคาดหวังที่ไม่กล้าพูดออกมาเนาะความรักที่ผ่านมาหนักๆเนี่ยด้วยการจะช่วงนี้มันจะดีขึ้นจะมี คือมันจะมีการคืนดีขึ้นหรือว่ามันจะมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนะคะที่มันผ่านมาหนักๆแล้วมันจะเป็นการแบบเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นแต่ว่าอยากให้คุณเนี่ยลองเขียนข้อความสั้นๆขอบคุณแลกเปลี่ยนกันนะคะแล้วก็ลองตั้งเป้าหมายเล็กๆร่วมกันนะเช่นออกกำลังกายด้วยกัน10นาทีต่อวันหรือว่ามาทานข้าวทุกวันอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อเสริมความสัมพันธ์ความรักของคุณให้ดียิ่งขึ้นเนาะส่วนสุขภาพช่วงนี้คุณจะมีอาการนอนไม่หลับนะคะ ปวดหัวจากความเครียดที่ไม่ได้พูดปัญหากระเพาะหรือระบบย่อยนะคะเพราะคุณคิดมากแล้วก็กดเอาไว้ในท้องเนาะดังนั้นเนี่ยให้งดทานกาแฟหลังบ่าย 3นะคะดื่มน้ำอุ่นผสมมะนาวในตอนเช้านะคะแล้วก็ให้เพื่อนๆลองสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิดูเนาะเพื่อปรับสมดุลในด้านจิตใจนะคะส่วนสีเสื้อนะสีเสื้อมงคลที่เพื่อนๆเหมาะกับการใส่ในช่วงนี้นะคะจะเป็นสีเขียวอ่อนฟ้าน้ำทะเลแล้วก็ขาวนะคะเพื่อเสริมสมาธิแล้วก็เบาสบายใจนะคะสีที่ไม่ควรใส่ช่วงนี้คือสีดำแล้วก็แดงเพลิงแล้วก็ทองสีทองที่มันแวววาวอ่ะ เพราะว่ามันจะไปกระตุ้นอารมณ์ความขุ่นมัวความรู้สึกหนักเกิดความกังวลเกินจำเป็นได้นะคะส่วนวันดีนะ สำหรับเพื่อนๆก็คือวันพฤหัสมันดีต่อการสื่อสารสื่ออารมณ์สื่อความรู้สึกการขอคืนดีหรือการเริ่มต้นใหม่ๆแบบนุ่มนวลเนาะแล้วก็วันที่30เหมาะกับการเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆหรือการสมัครงานนะคะวันที่ควรระวังก็คือวันที่26เหมือนเช่นเคย เหมือน ลัคนาอื่นๆนะคะ ให้เพื่อนๆระวังเรื่องการเข้าใจผิดเล็กๆน้อยๆเนาะ ให้เพื่อนๆระวังส่วนเทพบูชานะคะประจำช่วงนี้ก็คือเจ้าแม่กวนอิมนะคะจะเสริมความเมตตาความกล้าการให้อภัยและการปล่อยวางให้กับเพื่อนๆพระอุปคุตนะคะจะเสริมพลังใจในการฟื้นฟูตัวเองให้คุณเนี่ยมั่นคงยิ่งขึ้นนะคะทีนี้เรามาดูบทสวดว่าบทสวดอะไรที่เหมาะกับเพื่อนๆในช่วงนี้นะคะเรามาดูกัน เจ้าแม่กวนอิมนะคะบทเจ้าแม่กวนอิมนะเห็นไหมเหมือนกันเลยไพ่ก็เปิดเป็นเจ้าแม่กวนอิมเนาะ ดังนั้นก็อยากให้เพื่อนๆสวดเนาะแล้วก็สวดคาถาชินะบัญชรด้วยก็ดีนะคะต่อไปก็จะเป็นคำแนะนำเล็กๆน้อยๆจากฝ้ายนะคะก็คือ อยากจะบอกว่าช่วงเนี้ยอย่าให้เสียงจากอดีตบอกว่าคุณน่ะไม่ดีพอเนาะอีกต่อไปความเจ็บปวดอะที่มันเกิดขึ้นน่ะมันไม่ได้เป็นตัวกำหนดอะว่าคุณจะ ได้รับแบบนี้แต่ให้คุณคิดว่ามันเป็นบทเรียนที่จะทำให้คุณเข้มแข็งดีกว่านะคะคุณไม่จำเป็นต้องแข็งแกร่งเสมอไปนะในวันที่คุณยอมรับว่าคุณเศร้าหรือคุณกลัวนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของพลังงานที่แท้จริงของคุณเนาะในเมื่ออยากให้คุณให้อภัยตัวเองได้ด้วยนะเมื่อเราให้อภัยตัวเองได้เราจะไม่ต้องแบกรับความรู้สึกผิดไปตลอดทุกวี่ทุกวันการยอมรับให้ตัวเองเริ่มใหม่โดยที่ไม่ต้องสมบูรณ์แบบเนี่ยคือการเดินช้า แบบไม่ต้องสมบูรณ์แบบมันคือพรจากธรรมชาติที่แท้จริงนะคะบางครั้งการเดินช้าๆเนี่ยก็พาเราไปถึงจุดหมายที่หัวใจตามหาได้แน่นอนกว่าการที่เราเร่งรีบที่มันจะไปจุดหมายโดยที่ไม่ฟังเสียงหัวใจไม่ฟังพละกำลังของตัวเองก็หวังว่า มันอาจจะเป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆให้กับเพื่อนๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยอย่างที่ฝ้ายบอกว่าคุณไม่ต้องดีพอ คุณไม่ต้องกลัวที่มันจะต้องเริ่มใหม่ คุณไม่ต้องเศร้านะคะ ขอแค่เราพร้อม ที่จะให้อภัยตัวเอง แล้วก็เดินขึ้นใหม่ เริ่มต้นใหม่ แล้วก็เดินไปอย่างช้าๆ มันดีที่สุดแล้วเนาะ โอเค ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ฝ้ายก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆด้วย แล้วก็ฝากเพื่อนๆ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจกันต่อไปนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ